ครับสวัสดีครับ วันนี้ไอ้บ่าวสิพาไปผัดกะเพราไก่ไข่ดาวเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติแซ่บๆอร่อยๆนะครับ เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อน น้ำมันใส่เยอะนิดนึงเพราะว่าเราไม่ต้องถึงแล้วเวลานั่น คุณภาพกล้องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้อง ว่า ตกแตก2ตัวแล้ว ให้ใส่เยอะหน่อยพี่น้องเพราะว่าไอ้ที่เหลือคือพอทอดนี่เสร็จเราจะใส่ คือ ที่ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนี่เพราะว่า ทอดไข่ดาวใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไข่ดาวออกเราจะผัดกะเพราเลย ครับ วันนี้ ไอ้บ่าวขอกะเพราแฝด แต่ก็โอนะ สวยสวยแล้วมันดิบไม่เอาพี่น้องเอาต้องสุก พอแล้วพอแล้ว ไอ้บ่าวขอพักไว้ก่อน เพราะน้ำมันไหลไปเดี๋ยวเรามาผัดกะเพราไก่ต่อนะฮะนี่ไก่เราหั่นเป็นชิ้นเราไม่สับ สับเราเรียกไปแล้วก็มีพริกนะครับ แล้วก็มีกะเพราแล้วก็ส่วนเครื่องปรุงก็ตามนั้นแหละตามที่เราเคยทำนะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากใส่พริกกับไก่ลงไปพร้อมกันเลยพี่น้อง วันนี้วันแรกไอ้บ่าวกินน้ำมันเยอะหน่อย ลองดูว่าไขมันจะขึ้นไหม ครับ ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องโอ้แหม รสชาติธรรมดาอยู่แล้ว ช่วงจังหวะผัดต้องไฟแรงนะพี่น้องนะ จังหวะผัดต้องไฟแรง โอ้โห เกินคาด โอ้แจ๋วแจ๋ว ปรุงเลยพี่น้องปรุงเลย ที่แน่รสดีไปก่อน ซีอิ๊วดำหวาน จะใส่เยอะมันจะไม่สวย น้ำตาล ชูรส มันหอย ขอสลอนิดนึงพี่น้อง น้ำปลา ให้น้ำไก่มันออกมาด้วยพี่น้องน้ำไก่มันออกมาด้วย ปกติต้องใส่น้ำหน่อยเพราะว่าน้ำมันต้องใส่น้ำมันน้อยๆไงแต่นี่น้ำมันมันเยอะนิดนึง พอดีน้ำไก่ที่เขามันหดตัวออกมาด้วยพี่น้อง เราก็เลยไม่ต้องใส่น้ำไง ถ้าไก่แห้งมันก็ไม่เป็นไร แต่งานนี้น้ำมันเยอะแน่ๆ มาชิมหน่อย โอ้แซ่บแซ่บพอดีเลย แซ่บๆเดี๋ยวอีกสักพักพี่น้องรอมันสุกนิดนึงก่อน ครับพี่น้องพอไก่เริ่มสุกแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าขอชิมรอบกันว่าแซ่บป่ะ เพราะถ้าสุกมากไก่มันจะแข็ง ส่วนดูแล้วมันไม่ใช่น้ำมันเนี่ยมันเป็นเนื้อน้ำไก่ออกมาเยอะ ชิมก่อน โอ้ยแซ่บๆพี่น้อง แซ่บไปเลย โอ้ย เลยกะเพราเป็นกะเพราลิงอะพี่น้องเป็นกะเพราบ้าน โอ้พอดีนี่หว่า พอดีสวยมากเลย โอ้พอสุดยอดเลย ครับเดี๋ยวตักจานพี่น้องตักใส่จานกันเนาะ จ้านี่จ้าเสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราไก่ สูตรไอ้บ่าวเด้อ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกินกันนะครับไปเด้อโอเคนะครับไปกินกันนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปแล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ